เป็นไงมาไงจำไม่ได้ แต่ก็ขอต้อนรับเข้าสู่สวนแห่งความอิจฉา Emperor Wormblood หรือชื่อไทยแบบ Google Translate ก็คือจักรพรรดิเลือดอุ่น มันได้แนะนำตัวว่ามันคือทายาทระดับที่ 23 ก็เหมือนกับอามาเซีย มันบอกว่ามันได้เฝ้ามองหลายคนที่ผ่านมาและจบชีวิตลงที่นี่ รวมถึงยังบอกความอันตรายในสวนแห่งนี้ จงระวังมือตะขอและปีศาจวัว ก่อนจะจากกันมันก็ได้บอกว่า ขอให้คุณสำเร็จภารกิจของคุณ จงอย่าได้มาลงเอยแบบฉันเลย และก็สวัสดีกันด้วยนะครับ นี่กับผม Bowling Out-and-In และในคลิปวิดีโอนี้ อย่างที่ทุกคนเห็นไป คลิปนี้คือคลิปวิดีโอของ Judy part ที่ 2 ไม่สิ Judy Chapter 3 part ที่ 2 แล้วคลิปนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนค่อนข้างบ่อยทำให้เสียงผมอาจจะดูแปลกๆไปบ้าง แล้วผมก็ไม่ได้ทำคลิปนี้นาน ผมอาจจะพูดเร็วไปนิดนึง หรืออาจจะช้าเกินไป ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วก็เรามาเริ่มกันต่อเลยดีกว่า ผมก็จำไม่ค่อยได้หรอกว่าปลายทางของเราคือที่ไหน หรือว่าอะไร แต่ยังไงก็ต้องช่วยจูดี้ให้ได้ ตามที่เจ้า Emperor บอกว่าสวนแห่งนี้มีมือตะขอและปีศาจวัว ก็คือสัตว์ประหลาดของโซนนี้นี่เอง และทางที่เราต้องไปต่อนั้นก็คือประตูห้องใต้ดิน โดยการเปิดประตูดังกล่าวนั้น เราจำเป็นต้องมีมือตะขอกับโซ่ ซึ่งก็น่าจะรู้อยู่ว่าหาจากใครอะนะ เมื่อเราสามารถเปิดประตูได้ เหมือนทางใต้ดินจะเชื่อมไปยังเลิฟแลนด์ โดยเส้นทางใต้ดินนี้เต็มไปด้วยกับดัก หรือที่ผมอาจจะเรียกว่า obby ซึ่งมันก็ไม่ได้ง่ายเกินไป และก็ไม่ได้ยากเกินไป เมื่อผ่านมาได้ก็ขอต้อนรับสู่เลิฟแลนด์ ซึ่งมันก็เป็นแค่ฉากบังหน้า เพราะความจริงแล้วเลิฟแลนด์ถูกสร้างมาเพื่อปิดบังทางเดินความอิจฉา ซึ่งก็เคยถูกกล่าวถึงในเอกสารของ part ที่ 1 มาแล้ว โดยเราจะได้ลุยเลิฟแลนด์ทั้งหมด 3 ส่วน ส่วนแรกจะเป็นการเอากาน้ำไปทำลายกระจก โดยจะมีลิงตีฉาบที่คอยไล่เราอยู่ด้านนอก และเลตเตอร์แมน มนุษย์หนังที่อยู่สนามหมากรุก ที่คอยไล่ฆ่าเราเมื่อเราไม่เดินตรงกับสีที่กำหนด โดยการเดินบนกระดานหมากรุกนั้น คือเราต้องอยากอยู่บนพื้นสีเดียวกับสัตว์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ อย่างเช่น ภาพฉายเป็นหมีสีดำ นั่นหมายความว่าคุณต้องอยู่บนช่องสีดำ หรือถ้าเป็นสุนัขสีขาว คุณก็ต้องอยู่บนช่องสีขาว เราจะมีเวลาประมาณ 1 วินาที ให้คุณตัดสินใจว่าคุณจะเปลี่ยนช่อง หรือจะยืนอยู่เฉยๆ เมื่อเราผ่านส่วนแรกมาได้ เราเจอเข้ากับตัวอะไรก็ไม่รู้ ที่มีลักษณะเหมือนกับตุ๊กตาล้มลุก โดยมันจะไม่ทำอันตรายเรา ซึ่งนั่นก็ดีแล้ว เพราะว่าในส่วนที่สองคือเขาวงกตกระจก โดยในนั้นมีลินดาที่มาพร้อมกับปืนลูกโม่ แต่สุดท้ายเราก็สามารถผ่านมาได้ นอกจากนั้นเราจะได้เจอกับหุ่นเหมือนใน part ที่หนึ่งอีกด้วย ซึ่งพวกมันพยายามจะสื่อประมาณว่าคุณต้องช่วย JUDY ให้ได้นะ และในส่วนที่3ส่วนสุดท้ายที่เหมือนเป็นกองถ่ายหนังตะวันตกอะไรพวกนั้น ซึ่งมันก็คือทางเข้าของเส้นทางความอิจฉา ในส่วนนี้เราต้องใช้ลูกดอกทำลายลูกโป่งที่ลอยไปมาให้ครบ รวมถึงหนีจากทายาทระดับที่ 66 ถ้าพวกคุณจำไม่ได้ว่าคือตัวอะไร มันก็คือหุ่น JUDY ที่เคยปรากฏตัวในเอกสารของ part ที่แล้ว ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ปลอดภัยสำหรับมนุษย์อย่างเรา มันคอยไล่ทำร้ายเราในส่วนนี้ แต่เมื่อเราผ่านส่วนตะวันตกมาได้ ก้าวเข้ามาทางเดินสุดกว้าง พร้อมกับ The Smile ที่อยู่ด้านหลังเรา และถ้าคุณยังจำสองตัวที่ผมพูดชื่อไปไม่ได้ ผมก็ขอแนะนำให้คุณย้อนกลับไปดู chapter 3 part ที่ 1 ในช่องของผม เพราะว่าสองตัวนี้ถูกอธิบายในเอกสารเรียบร้อยแล้ว แต่น่าแปลกใจที่ The Smile ไม่ทำร้ายเรา เพราะตามเอกสารแล้ว The Smile นั้นจะล่าทุกสิ่งมีชีวิตที่เข้ามาในเขตของมัน นั่นหมายความว่าตอนนี้เราอยู่นอกเขตมันงั้นเหรอ มันถึงได้แค่จ้องมองเราเฉยๆ อย่างไรก็ตาม ณ ตรงกลางของสนามสุดกว้าง ลินดาได้ลอยขึ้นมาด้วยพลังของความอิจฉา เธอได้พูดประมาณว่า เธอนี่เก่งกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลยนะเนี่ย สามารถผ่านอุปสรรคได้ตั้งหลายอย่าง แต่เสียใจด้วยนะ เธอมาช้าไป อีกไม่นานความอิจฉาจะเข้ายึดร่าง JUDY ถ้าเธอยังกล้าตามมาอยู่แล้วก็ ลองดูก็ได้ แต่ฉันขอบอกเลย อนาคตเธอจะไม่เหลืออะไร สิ้นสุดคำพูด เราก็ตามเธอไปทันที มาไกลขนาดนี้แล้ว ใครจะถอยกันล่ะ ในป่าก่อนหน้าทางเข้าของห้องทำพิธี เราได้เจอกับปีศาจหัวกะโหลกแพะ ที่มีอาวุธปักอยู่เต็มศีรษะ เราได้ใช้จังหวะหยิบหอกระเบิด กับเคียวยาวมาจากหัวของมัน หลังจากนั้นเราก็มุ่งหน้าไปที่ห้องทำพิธี สถานที่ทำพิธีเป็นเหมือนกับสวน พร้อมกับสะพานที่เชื่อมกับร่างของ JUDY ที่ถูกตรึงไว้อยู่ แล้วเราก็ถูกขัดขวางด้วยความอิจฉา หน้าตาของมันเหมือนกับปีศาจร่างดำขนาดใหญ่ แขนทั้งสองข้างนั้นเสมือนกับเคียว และใบหน้าที่เป็นหญิงสาว ไม่น่าเชื่อ แค่อาวุธสองชิ้นที่เราหยิบมาจะสามารถเอาชนะมันได้ หลังจากที่ร่างของมันล้มลงและนอนแน่นิ่งไป เรารีบไปปล่อยร่างของ JUDY ทันที ทันทีที่ร่างของจูดี้ถูกปลดปล่อย ก็เหมือนวิญญาณเธอจะกลับเข้าร่าง เธอได้พูดว่าสำเร็จแล้ว ในที่สุด ฉันก็ได้ร่างกายคืนมา ซะที่ไหนล่ะ เสียงเธอเปลี่ยนไป แววตาเปลี่ยนเป็นสีมรกต เรารู้ได้ทันทีเลยว่าความอิจฉานั้นได้เข้าครอบงำร่างของเธอแล้ว แล้วมันก็ได้พูดว่า ไม่คิดหน่อยเหรอมันง่ายเกินไป การที่ฉันปล่อยให้เธอฆ่า ก็พอจะทำให้ฉันเข้ายึดร่างจูดี้ได้ง่ายขึ้นยังไงล่ะ และแผนต่อไปของฉันกับลินดา ก็คือการยึดครองโลก และ chapter 3 part 2ของจูดี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ จบไปแล้วนะครับกับคลิปวิดีโอ JUDY Chapter 3 Part 2 ผมหายไปนานนะครับ แจ้งไปแล้วในมหาลัยนะครับผมไม่ค่อยมีเวลาต้องโฟกัสนิดนึง แต่ช่วงนี้นะครับได้กลับบ้านบ่อยเหมือนกัน เพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดที่จริงก็ช่วงสอบมาแหละ แต่ผมได้หยุดประมาณ 2-3 วันนะครับ เลยได้คลิปลงช่องสักคลิป 2 คลิปประมาณนั้นนะ โอเค ผมไม่ได้คาดหวังยอดวิวหรือว่าอะไรนะครับ ผมอยากให้ทุกคนที่รอผมอยู่ได้ enjoy กับคลิปวิดีโอที่ผมทำนะครับผม ยังไงผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ ที่ผมไม่สามารถอัดคลิปได้ตอนอยู่หอ แล้วความจริงแล้วเนี่ยผมก็จะทำ The Mimic ก่อนเพื่อเรียกยอดวิว แต่ว่าผมรอไม่ไหวแล้วนะครับ ผมอยากทำคลิปมากๆ แล้วนี่คือโปรเจกต์ที่ผมทิ้งไว้นานประมาณแบบ 4-5 เดือนแล้วนะครับ ต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ผมขอคนละ1ไลค์ ใครอยากเข้า Discord ผม ลิงก์ใน description แล้วไว้เจอกับผมในคลิปต่อไปกันแล้วกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม